สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี้โผใหญ่ มื้อนี้ก็ค่ำแล้วครับเย็นแล้วพ่อใหญ่อีพอนี่อีพอเพ่งนี่เราขึ้นนกไว้นี่ครับเรามาเอิ่นเมื่อกี้นี่ก็เลยย่างมานำเล่า ปรากฏว่าติดได้ติดแล้วบ่พ่อ
เห็นแล้ว
ว่าตัวไหนเนี่ย
เสียงใหญ่นะ
เสียงไงตัวใหม่คือตัวเก่า
ตัวตัวเก่าตัวจะไม่
นกใหม่นกเก่าแต่ว่า
ไม่ นกนกเก่าเดียวเป็นนกไม้
อ๋อนกเก่าแต่โดนแล้วแต่ว่าเพิ่งออกต่อ
นกต่อ
ครั้งแรก หรือได้เฉลยจักตัวล่ะ
เธอว่ามันเป็น คลิปเราจริงว่า
บ่นกไม้นี่บ่ได้เฉลยเป็นสิบอ่ะ
นกไม้แล้ว
ปาดเถอะขึ้นสิหมานแท้หมานบ่พอนี่ขึ้นได้โดนมาได้นี่
เป็นว่าโดนข้าวเดียว
บ่ประมาณจักนาที
โอ้ยประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
โอ้นี่
ครึ่งชั่วโมงก็มาถึง
บ่บ่ถึง คือหมานแถวลงมาเบิ่งบัดนี้มา ปาดเถอะวะ อิจฉาเด้วิพอแล้วว่าเอาแม่เอาตัวนี้ไปใส่แม่ว่าซั่นก็เลยบ่ได้เอาไป ตะกี้ว่าพอเรามาต่อมันละหมาน เนี่ยเราเสียวลงมาให้เบิ่ง เบิ่งว่ามันสีงามบ่ นี่ครับต่อเลาะบ้านนี่แหละครับนี่เลาะ ป้าหยางเขาเจ้านี่ป้าหยางไม่ เอาลงมาเบิ่ง โอ้ ตัวผู้คือตัวแม่ล่ะพ่อเสียงใหญ่คือบ่คือบ่ได้ฟัง
ตัวผู้ นกเสียงใหญ่เสียงกลางหาใหญ่หมดละ
ตัวนี้บ่
ครับ
นั่งเฝ้าอยู่ติ
เฝ้าอยู่
โอ้คักแต่ว่าเก่งแท้ๆเลยเพิ่นนี่ โอ้อิจฉาเด้จะได้นกไหม
ว่าผมอยากไม่ไม่ผมอยากได้แล้วไม่
ว่าคันเนี้ยที่แล้วไหมติ
ผมอยากได้แล้วไม่มันใจเลย
โอ้ยเนาะ เนี่ยครับนี่แหละครับ งาม นกเขาชะว่าของพ่อใหญ่เพ่งนะครับ เราใส่ว่าบ่ถึงเครื่องชั่วโมงสำเราติดโอ้ยเนาะได้แตะตุมันหมานเท่านั้นเนาะยืมในเด้อ <laughs> เอาล่ะครับขอขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวขึ้นมือรุ่นกับสิต่ออีกคือเก่าล่ะครับต่อเลาะๆนี่ละ ตั้งใดขันใดเฉลยก็สิเอามาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆเจอกันใหม่มื้อหน้าครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ
ติดกันรอบบ้าน